Hello Hello Hello
Hello.
Welcome to our pal.
Um, เอา YouTube จะไหม
ฮะ
ทำอ่ะ
YouTube เหรออ่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วนะคะที่อ่าวพร้าวรีสอร์ทนะคะ
มันสวยวิว
เดินค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะเขาเดินคู่กันนะคะ Sweet Cousin Love
Cousins love. Cousins love. <laughs>
อ่าตอนนี้ก็มาถึงอ่าวพร้าวกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจ่ายค่าเข้าอุทยานกันก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นอุทยานอ่าวพร้าวเหรอ โอเค เดี๋ยวก็เดินเข้าไปที่พักนะครับ รีสอร์ท เดินไปที่พักอ่าวพร้าว แล้วตรงนี้ชื่ออะไรอ่ะ ตรงนี้อ่ะ ฮะ ที่บอกว่า อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งใช่ไหม
อันนี้ก็ในเครือเดียวกันของอ่าวพร้าว
เหรอ อ๋อ ที่เราจะไปคืออ่าวพร้าวรีสอร์ทเหรอ โอเค ก็เดินตรงไปสุด ทางเลยนะครับ โอเค ไปดูกันว่าเป็นอย่างไร เป็นไงบ้างครับ หืม เดินมา เหนื่อยไหม โอ้โห เหนื่อย มีผ้าเย็น โอ้โห สบาย
ไหม
ฮะ
จะเป็ด
อ้าว เดี๋ยวค่อยชาร์จ เดี๋ยวถึงห้องก่อนค่อยชาร์จ
ไม่อะ
หืม
ลูกพ่อ
พูดอะไร <laughs> พูดอะไร <laughs> หนูฮอน ชอบไหม สนุกไหมเล่นทะเลอ่ะ ซ่า เรซ่า ชอบไหมเรซ่าชอบไหม ไอเป็นไงบ้าง เล่นน้ำสนุกไหม
สนุกครับนู่นนอนนี่
โอ้โหกินข้าวยังครับ
กินเลย
กินแล้ว
ไก่ชุบแซลมอน
มีไข่ทรงเครื่องกิน
ไหนเมเลซ่านอนไหนอะ
อืมโอเคนอนนอนนี่
นอนตรงนี้เหรอ นอนข้างบนนั่นเหรอ โอ้โห
พ่อเล่นน้ำไหม
<laughs> นี่ไงเล่นเลยเล่น
แม่เล่นไหม
ไปพายเรือด้วย
ใส่อันนี้เลย
เดี๋ยวจะพาย
พายเรืออะไรนะ
ใส่อันนี้เลย
พายเรือคายัก
สวย
โอ้โห
บิกินี่เอ้ย
โอ้โห จะให้แม่เธอใส่บิกินี่เลยนี่ไง Oh no อ่า ตอนนี้ ยูมีกับ อารีนาต้องไปนั่งที่ที่หัวนะ คนพายต้องอยู่หัวเรือ ยูมีอยู่หัวเรือ ยูมีมาอยู่ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ อ่า นั่งหัวเรือเลย โอเค แม่ต้องหันหน้าไปทางพี่ไออารีนา พ่อก็จะหันหน้าไปทางนี้
เขามีแต่พ่อกับ
<coughs> ไป เอา ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ต้องลงมาก่อน เอามาก่อน มาก่อน
ให้พ่อพายเธอมานั่ง
เอาเธอมา
ให้ให้พ่อพายเธอมานั่งกลาง อยู่อ้าย พายเรือขยับกันนะคะ เป็นไงคะสาวน้อย
มัน
ฮะ
หนักไป
ไปหนูหนูพายไปหามามี่กันพี่เออเห็นไหมเห็นป่ะพี่ทำไหมทำแบบนั้นน่ะ เออโอเคไปเลยเออเริ่มคล่องแล้ว
ตลกอ่ะมีคนหัวเราะด้วยตอนเราเรือคว่ำเหมือน
ไม่อยู่เฉยๆไม่ต้องตื่นเต้นมันไปตามคลื่น
อุ๊ย
อ้าวยูไอกับเมลิซ่าอยู่นู้นนะ อ้าวเป็นไงเอาเอา เรือเราพายถึงเขาแล้วยัง
น่าดู
<laughs> เอาเร่งหน่อยเร่งหน่อยอาลีน่า อ่าพายไป <laughs> ดูดูสองเด็กสองคนนู้นเขาชิลมากเลยเด้
อาลีน่ากลัวสุด
อาลีน่าเดี๋ยวมาชนป้าป้าเออ ว่าไงคะสองคนนี้ว่าไงคะเซ เซหน่อยไม่ไม่
ฮัลโหล
ตา นั่งชมวิวอยู่หน้ารีสอร์ทนะ เด็กๆมาพายเรือคายักกันอ่ะโบกไม้โบกมือให้ตาหน่อย โอ้ยตบหน้าป้า sorry sorry อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆดำย่างอารีนา
ไม่รู้ จำแล้ว
ทา sunblock ยัง
ไม่รู้
อ้าวไปแล้วนะคะเรือมันไปแล้ว
หนูดำนานแล้ว อยากลองพายจัง
อ้าวค่ะ
หนูอยากลองพายบ้างจัง
ยาวไป ฝั่งนู้นเรือคว่ำเลย
พ่อเหรอ
เรือคว่ำแล้วโอ้ยห่วงยางไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ
ไม่ขึ้นไหม
ฮะปวดหัวเลยไหม
ไม่
โดนโขกหัวไหม หายเป็นไหมวัน วันพายเรือขยับ เออยูมีพายสลับสลับสลับไปมาสลับกันกับยูมีเออนั่นแหละ นั่นแหละ สลับกันเออ ยูไอไปซ้ายยูมีต้องต้องขวาต้องใบพายต้องสลับกัน อืม
ไปนู่นหนูไปหนูไป
โอเค
ซ้าย
อ้าวพายดีๆนะ โอเค
โอ้โห ดูครับเด็กพายเรือคายัก โอ้โหยูไอเก่งมากเลย ดูดิ โอ้โหยูมี โอ้โห สนุกไหมอ่ะ อ่าพายไปครับพายไป โอ้โห ไปแล้ว เด็กไปแล้ว อือหือ โอ้โห <laughs> โอ้โห พายกันเก่งจริงๆเลย โอ้โห
ลองแบบไม่จับ
<laughs> ลองแบบไม่จับเลยนะเนี่ย อ่ะพายไปครับ อ้าว go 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 เมลิซ่า เมลิซ่า โอ้โห นั่งสบายชิวๆ พายทำไมพายกันเก่งขนาดนี้เนี่ย หืม ไป โอ้โหยูไอพาย พายเร็วมาก สองคนเขาเดินมา เล่นกัน อะไร เห็นพุงพี่ยูไอหรือไง <laughs> เอซ่า พุงพี่ยูไอใหญ่หรือไง ตีพุงพี่ยูไอ โอ้โห โอ้โห เด็กสองคนนี้ โอ้โห โอ้โห สนุกไหม เมซ่าชอบไหม โอ้โห อ่าอารีน่าจะโชว์ดำน้ำ โอ้โห เป็นนางเงือก โอ้โห ขา เป็นไง เค็มไหม อร่อยไหม เด็กคนนี้แสบตาแล้วครับ น้ำเข้าตา โอ้โห
อย่าอย่าอย่าลูกมันจะแสบ
อ้าว เป็นไรอ่ะ
น้ำเค็มเข้า
หลับตา
บรรยากาศตอนเย็นที่พักนะครับ อ่าวพร้าวรีสอร์ท ก็บรรยากาศประมาณนี้ครับ คนก็ เยอะพอสมควร มาเล่นน้ำกันช่วงเย็นพายเรือคายัก
พ่อไปชู
เอาละครับ ตอนนี้เด็กกำลัง นั่งเล่นทรายกันนะครับ หลังจากเล่นน้ำมากันเยอะแล้ว อลีน่าทำอะไร
เอออันนี้เราค่ะว่าคือว่า อุ้ย
มีคนเปิดตามีคนเปิดตา อันนี้ไม่ถนัดอ่ะ ไม่แต่คู่นี้ดำน้ำเก่ง ไอ้นั่น มาเร็วๆไป Tarzan versus Tarzan.
ขึ้นมาหน้ามา วัดมาเร็วๆมาเร็วๆลูก เร็วๆอ่ะดูลุงด้วยดูลุง
แกวิ่งมาอยู่
เร็วๆโคเรีย
วิ่งมาอยู่
เร็วๆกิ้งมาเลยกิ้งมาใส่ดูดิกิ้งมาเร็วๆวันนี้คุณกินตูดไก่แล้วยัง
หมูน้อยเนี่ยหมูน้อยหมูน้อย มาดิ
นะวันนี้คุณกินตูดไก่หรือมาเร็วอารีน่ามาโอ้ยูไอ มาเร็วอุ้ย sunset สวยมาก
สวยแล้วสวยแล้ว
เย่อ่ะเร็วๆเร็วๆเร็ว
อ่ะเด็กทำอะไรครับ ตอนนี้ก็ เล่นน้ำกัน จนเหนื่อยแล้ว มาเล่นเกมกันแล้วครับ รอเตรียมตัวจะกลับแล้ว ขึ้นเรือ กี่โมงบ่ายสามโมง ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ไม่สนใจ
ไม่เห็นเชือก